สำหรับวันนี้ก็ พามาดูความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าของการปรับปรุงเจดีย์ชัยมงคลที่วัดป่าบ้านยางนะครับ ตำบลยางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ช่วงนี้ก็ได้ บำรุงลงสีใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เทพื้นล้อมรอบแล้ว ครับ วันนี้ก็พามาดูความคืบหน้า ในวันที่ยก ฉัตรยกช่อที่ผ่านมาไม่กี่วัน ก็ทาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์วัฒนชัยอนุตตโร เจ้าคณะตำบลบรบือ ท่านก็ได้ปรับปรุง ลงสีใหม่แล้วก็ตอนนี้ท่านก็ได้เทพื้นรอบๆรอบพระเจดีย์ชัยมงคล รวดเร็วทันใจนะครับ ก็พามาดูความคืบหน้าสำหรับผู้ที่ได้ร่วมบุญอนุโมทนามาในวันกฐิน นะครับ ในกฐินสามัคคีที่ผ่านมา วัน ใหม่ๆแล้วก็ปรากฏว่า ท่านก็ได้นำจตุปัจจัยต่างๆที่ทุกคนได้นำมาทอดกฐินถวายที่วัดแห่งนี้ นี่นะฮะท่านก็ได้ เทพื้นรอบๆอีกนะ รอบๆของพระเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็ได้ปรับปรุงสี ความคืบหน้าถือว่ารวดเร็วมาก พระอาจารย์ท่านก็ได้ ปรับปรุงบำรุง ก็เป็นบุญเป็นกุศล นะครับ สำหรับ ผู้ที่ได้มาในงานทอดกฐินสามัคคีที่ผ่านมา ท่านก็ไม่นิ่งดูดายแล้วก็ได้ทำการปรับปรุง ทันทีทันใจมากสำหรับผู้ที่ นำจตุปัจจัยมา ถวายในวันกฐินที่ผ่านมาของวัดป่าบ้านยาง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากนะครับสำหรับผู้ที่ ได้ร่วมใจกันมาเป็นกฐินสามัคคีสำหรับปีนี้วัดป่าบ้านยางปีหกสี่นะ สวยงามพามาดูความคืบหน้า ครับพามาดูความคืบหน้า ของการปรับปรุงเจดีย์ชัยมงคล สวยงามนะครับพามาดูข้างนอกนะครับ มาวันนี้ก็รวดเร็วมาก เทพื้นล้อมรอบแล้ว แล้วก็ปรับปรุงต่อไป สำหรับภายในนะครับ พามาดูภายใน ภายใน เจดีย์ชัยมงคลเจดีย์แห่งนี้ก็ คงจะสร้างขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ สายศิษย์หลวงปู่ขวางจิตติพุทโตที่ท่านได้มาสร้างไว้ที่จำจำได้ก็เป็นพระอาจารย์นงนะครับ ของวัดคงคาคีรีเขตนี่คือภายในนะครับ สวยงามพระอาจารย์อนุ พระอาจารย์วัฒนชัยอนุตตโรเจ้าพระตำบลบุรบือท่านก็ได้มาสืบสานต่อ แล้วก็ปรับปรุง ก็ได้ทำ ภาพเขียนต่างๆใหม่แล้วก็ภายนอกกำลังปรับปรุง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับ สาธุชนคนบุญที่ได้มาทอดกฐินที่ผ่านมา ท่านก็ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ ในของทุกท่านที่ ได้ ทำบุญทำกุศลมาเพื่อปรับปรุงบำรุงพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่ง ที่ท่านได้ ตั้งอกตั้งใจสืบทอดพระพุทธศาสนา ตอนนี้ก็ ท่านก็เป็น เจ้าคณะตำบลบรบือนะครับนี่ครับรูปท่าน นะครับก็มีสารานุศิษย์ท่านทำมาให้ พระอาจารย์วัฒนชัยอนุตตโรเจ้าคณะตำบลบรบือจังหวัดมหาสารคาม ครับไม่ไกลครับเส้นทางก็มาทางจากจากบรบือมาเส้นวาปีปทุม ครับวันนี้ก็ ท่านก็ได้อนุญาต ให้เปิดประตู มาดู ภายในแล้วก็ กำลังทำการปรับปรุงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับทำการใดๆขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จในหน้าที่การงานและสำเร็จกิจการต่างๆผู้ที่ได้มาร่วมบุญแล้วก็ดีที่ยังไม่มาก็ดี นะครับครับวันนี้ทางช่องของเรา ก็พามาดูความคืบหน้าอย่าลืมนะครับหากถูกใจถูกใจกดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ที่ไหนมีที่สำคัญทางพุทธศาสนาที่ไหนมีที่สำคัญ ของสิ่งดีๆทางช่องเราจะเน้นและก็พาไปชมสถานที่ต่างๆสถานที่สำคัญ สถานที่เป็นมงคลครับขอบคุณมากมากนะครับครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน